สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับ เพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับ แล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ
สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Origin นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง costume มาใหม่นะครับ Black Swan นะครับ ซึ่งมันปีกดำนะ ซึ่งอันนี้หมีจะบอกว่าปีกดำเนี่ยได้รับความนิยมมากกว่าปีกขาวนะครับ แต่ว่าโดยส่วน status นี่หมีไม่ขอลงนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอมาเข้า global มันก็ status มันก็ต่างจากของ NA อยู่แล้วนะครับ โดยที่ตอนนี้ประเด็นก็คือว่า มีคนมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ของทางทีมงานเยอะนะครับ บอกออกแนวประมาณว่าอยากให้ใส่ในส่วนในตู้กาชาครับ เพราะว่าอย่างน้อยผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยก็ยังมีโอกาสจะได้แตะปีกอันนี้ใช่ไหมอันนี้เราก็ต้องมานั่งดูทางทีมงานนะว่าเขาจะใส่กาชาไหม Ragnarok Origin เกมมหายอดรักเนี่ยเขาจะมีการแจกให้กับผู้เล่นชนชั้นกลางชั้นล่างเนี่ยมีโอกาสได้ปีกดำหรือเปล่า แต่โดยส่วนตัวหมีอยากให้เขาใส่ในตู้กาชานะแต่ว่ายากนะ ถ้าเราอ้างอิงจาก NA เนี่ยเขาสุ่มจากไข่นะครับ อ่ะแล้วเพื่อนๆล่ะ เพื่อนๆคิดว่าทางทีมงานเนี่ยเขาจะเอาไปใส่ใน เอาไปสุ่มไข่ไหมสุ่มไข่ก็เหมือนปีกขาวครับเนี่ยมันจะมีเป็นคล้ายๆไข่มาขายใช่ป่ะเพื่อนๆก็ไปสุ่มมันก็จะได้แบบ เก็บอะของสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็ไปกด ผสมออกมาเป็นปีกดำประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้แหละของเซฟนอกนะ เพื่อนๆคิดว่าทางทีมงานจะใจดีไหมแบบเฮ้ยเอ้ยเอา costume สุด cool เนี่ย แล้วก็ปีกดำเนี่ยเอาไป สุ่มในกาชานะ เพราะว่าผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยอาจจะต้องแบบ บางคนโชคดีเปิดมาก็อาจจะได้ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยกิจกรรมไอหมุนสล็อตเนี่ยเขาได้ไปเยอะมากเลยนะ คนเปิดหาเฟืองแดงกันเยอะมาก อันนี้ก็อาจจะมีหวังหรือเปล่าแบบทางนี้อาจจะใจดีอยากให้ผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยมีที่ยืนบ้างนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะมันมีความคิดเห็นยังไงกับปีกดำจะลงกาชาไหมหรือว่าจะสุ่ม อันนี้หมีก็บอกไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าถามแล้วเขาก็ไม่บอกนะครับเขาบอกว่า นี่ทางทีมงานฝ่าย CEO และการตลาด market เนี่ยทุกท่านเนี่ยกำลังลงความคิดเห็นอยู่ว่าจะเอาไงนะ แต่ดูทรงน่าจะขายแน่นอนเลยว่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นไงกับปีกดำก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเฮ้ยเขาจะมาลงกาชาไหมเขาจะเอาไปใส่ในไข่เหมือนปีกขาวไหมแล้วก็ไปกดเปิดสุ่มเอาหาเศษเอามารวบรวมแล้วก็กลายเป็นปีกดำอย่างนั้นนะครับโหอย่างนั้นหมดแน่ ปีกขาวนี่หมีเห็น50,000ได้มั้งใช่ปะ โอ้เห็นแล้วกูไม่เติมดีกว่า วันนี้ขออนุญาตพูดอัปเดตนะครับปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยตอนประมาณตี 4เปิดตอน8โมงซึ่งปกติเกมนี้จะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือบอกปิดเวลาไหนเปิดเวลานั้นจริงๆนะเป็นการ ประชาสัมพันธ์ทางทีมงานระบบเซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างดีนะครับพอเราเปิดเซิร์ฟมาก็จะมีกิจกรรม Ultimate Clash นะครับผม Login Reward ก็จะมีของรางวัลมากมายให้เพียบเลยนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมน้องไข่สุด cool ซึ่งเห็นบ้างมันจะมีรูปไข่อย่างเงี้ยเราก็แค่กดให้ มันจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเพื่อนๆต้องกดให้ตรงกลางแค่นั้นเองครับ พอหลังจากที่เราชนะกิจกรรมนี้มันก็จะมีของรางวัลให้เห็นป่ะเพื่อนอ่านฝั่งขวาเลยเห็นป่ะเราจะได้อยู่ฝั่งเนี่ยแม่ไก่เนี่ยแล้วก็สู้หางคาวเนี่ยก็จะมีในส่วนการเล่นนะครับแต่ทางทีมงานบอกหมีบอกว่ามันไม่ยากนะหมีก็เลยแบบไม่ลงรายละเอียดมากเพราะว่าทุกคนน่าจะเล่นได้นะครับแต่ว่าคำว่าไม่ยากของทางทีมงานเนี่ยอาจจะเหมือนกิจกรรมสงกรานต์หรือเปล่าวะตั้งแต่เปิดเซฟอะตอนนั้นหมีถามเขาก็บอกว่าไม่ยากนะครับคุณหมีครับโอ้โหกูเห็นนะคนเล่นกันนะจบกิจกรรมนั้นยังไม่ได้เอสกันหลายคนเลยนะ แต่ไม่ต้องห่วงครับถ้ามันยากไงเดี๋ยวหมีก็มาทำไกด์ให้นะครับ เอาเป็นว่า ไม่เอาเป็นว่าหมีคิดว่าไม่น่ายากนะกิจกรรมนี้คิดว่า มันมาช่วงที่เปิดเกมตอนนี้ประมาณเดือนที่4ย่างเดือนที่5แล้วคงไม่ทำกิจกรรมยากแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้คนก็หายไปเยอะมากนะ รวมถึงเพื่อนมีหลายคนแล้วก็คนขายไอดีเยอะมากเพราะอาจจะด้วยที่ว่าเขาเบื่อที่เราต้องแบบมานั่ง on ทุก2 ทุ่มอย่างเงี้ยมันไม่รู้จบสักทีมันก็น่าเบื่อใช่ไหมแถมโอ้โหบอวันอาทิตย์ก็3 ชั่วโมงติดอะ เอาเรามาในส่วนชุดแฟชั่นบ้างดีกว่านะครับมีคิดว่านะเขาน่าจะเอาชุดแฟชั่นกับไอ แมงมุมเนี่ยเอาไปใส่ใน wishing ก็คือเปิดกาชาแล้วก็ในส่วนปีกดำเนี่ยมีคิดว่าน่าจะเป็นไข่สุ่มถ้าทางทีมงานเขาอยากเอาปั๊มยอดเงินนะ โดยชุดกับโดยชุดกับข้างหลังแมงมุมเนี่ยอันนี้หมีให้ดูรูปเห็นไหมครับอันนี้ชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดขวาบนเนี่ยอันนี้หมีบอกว่าหมีจะบอกว่าชุดผู้หญิงสวยมาก มันจะออกคล้ายๆชุดราตรีอะแต่ว่าข้างหลังมันจะมีผ้าคลุมกระโปรงสั้นจุดมากเลยนะโอ้โหตัวผู้หญิงแบบ คือถ้าเล่นตัวผู้หญิงอะไรชุดนี้ต้องมีอะชุดมันสวยจริงๆเว้ยส่วนตัวผู้ชายก็จะออกแนวแบบ ไม่ว่าไงวะชุดท่านเขาอะเนาะเท่ดี แต่โดยส่วน status เพื่อนๆลองดูแล้วกันครับแต่ว่าคือหมีขี้เกียจอ่านเนี่ยเพราะว่าอ่านไปก็เท่านั้นนะเดี๋ยวพอเข้าเซิร์ฟไทยมันก็ปรับเป็นอีกอย่างหนึ่งอยู่แล้วถูกไหม คือที่ผ่านมาหมีจะพยายามอ่านให้หมดแต่ว่าอ่านไปก็เท่านั้นเพราะ status มันก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วพูดถูกไหมฮะ ส่วนเพื่อนชอบชุดผู้ชายชุดผู้หญิงอะไรก็จับจองได้เลยครับเก็บตั๋วไว้ดองเปิดได้เลยนะ แต่โดยส่วนตัวว่าเขาจะมาลงวันไหนคิดว่าเนี่ยแหละอัปเดตปุ๊บเนี่ยน่าจะเอาลงแต่ว่าไอ้ในปีกดำอาจจะยังไม่มานะเขาอาจจะแบบหารือยังไม่เสร็จไงว่าเฮ้ยจะเอาไงดีครับ ผมจะเอาลงแบบยังไงดีเฮ้ยให้ยอดมันปังๆดีเฮ้ยหรือว่าจะช่วยผู้เล่นสักนิดนึงเอาไปใส่ อาทิตย์ต่อไปจากกาชานี้จบแล้วก็เอาปีกดำมาใส่โหคงยากอะดูแล้วนะ ก็เป็นชุดที่ดีครับก็เป็นชุดที่ดีชุดมันดูดีทั้งคู่อ่ะทั้งชุดผู้ชายชุดผู้หญิงนะมารอบนี้ชุดดีทั้งคู่นะครับ status ก็ <laughs> เดี๋ยวรอมาก่อนแล้วกัน <laughs> พูดไปตอนนี้ก็เท่านั้นนะครับ แล้วหมีจะบอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีชุดแฟชั่นทยอยต่อกันประมาณ 5-6 ชุดเลยนะ ทยอยเข้าแบบรัวๆเลยเหมือนเกมกะปิดหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะ จะมีดูในส่วนชุดของ part ด้วยครับแล้วก็ในส่วนเข้ากาชาอีกเยอะมากนะ ถ้าหมีดูไม่ผิดรู้สึกจะประมาณ 5-6 ชุดอย่างที่หมีบอกนะครับเพื่อนๆก็เตรียมตังค์ให้ดีแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชอบชุดไหนนะครับ แต่มีรู้สึกว่าไอ้ชุดขวาบนเนี่ยคงไม่ได้ใส่กาชาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่แน่ใจว่าไอ้ชุดซ้ายอะกับไอ้แมงมุมอะใส่กาชาก่อนแล้วก็ในส่วนขวาบนเนี่ยไม่รู้ว่าจะใส่ใน part เปล่าหรือว่าอาจจะเป็นในส่วนกาชาอาทิตย์หน้าต่อไปนี้ไม่รู้จริงๆนะ ต่อไปในส่วน rune มาใหม่นะครับ rune มาใหม่ก็จะเป็นในส่วนของ Lord Knight เห็นไหมครับจะมีหลังกด Berserk เนี่ยเพื่อนๆอ่านตรงขวาเพียบเลยเห็นไหม High Priest ก็มีแชมเปี้ยนก็มี sniper ทำความเสียหาย อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กับดักจะมีโอกาสโอ้ก็คือยิงคนก็คือแรงขึ้นแหละที่จะยิงธนูออกมาเพิ่มเติม6ดอกโอ้ยิงธนูเพิ่ม6ดอกเลยเหรอ rune ใหม่ sniper ดีนะ ต่อไปในส่วนสัตว์เลี้ยงที่มาใหม่นะครับเจ้า DY Rabbit นะครับมีจะบอกว่าตัวนี้โคตรโกงนะเขาจะเรียกว่ากระต่ายพระจันทร์ ซึ่งทางขวาเนี่ยมันคือตอนยังไม่เลื่อนขั้นครับแล้วก็ รูปซ้ายเนี่ยคือตอน T10 นะ T10 จะเก่งกว่าเยอะก็แน่แหละ คือหมีจะบอกว่าไอ้กระต่ายตัวนี้ค่อนข้าง epic มาก เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมาก็อีกไม่นานก็จะมีวาคิวรี่ร่างใหม่มาแล้วนะครับเป็นร่างเทพสวรรค์นะ รับประกันครับโคตรโกงเลยแต่ละตัว คิดว่าหลังจากปิดเซิร์ฟเวอร์เสร็จแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะเข้าเลยนะครับเพื่อนๆที่รอเจ้า DY Rabbit ก็สามารถมาจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ โดยส่วนตัวหมีคงไม่เติมนะ <laughs> อาจจะตอนนี้กำลังทำเขาเรียกว่าอะไรนะเล่นแบบสายฟรีแบบจ๋าๆเลยคือไม่เติมตังค์สักบาทแม้แต่ part กิจกรรม7วันก็ไม่เติมนะหมีอยากลองดูดิว่ามันเล่นได้มันก็เล่นได้เพียงแต่ว่าเราอย่าไปแข่งครับ ถ้าเราไม่แข่งกับใครมาเกมนี้มันเล่นได้เว้ยแต่ถ้าเกิดสมมติเราไปแข่งกับเพื่อน ที่ไปสู่สายสุลต่านเขาเติมหนักๆนะไม่มีทางต่อให้เล่นเก่งยังไงก็ไม่มีทางครับพูดจริงๆตัวละครมันห่างชั้นกันมากนะเกมนี้จริงๆ อย่างบางทีเราเดี๋ยวนี้เพื่อนหมีพลังปันไปประมาณ 340,000 350,000 400,000 450,000 ก็มีตอนนี้นะ แล้วตัวหมีตอนนี้ <laughs> 290,000 ไม่รู้จะอะไรสู้เลยว่ะพูดจริงๆ ก็จบกันไปสำหรับการอัปเดตกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่มีในพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับปีกดำเพราะว่าตอนนี้ไฮไลท์สุดคือปีกดำครับ ปีกดำเนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าจะลงในกาชาไหมหรือว่าเขาจะ ใส่ไข่ขายมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ